สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE นะคะ วันนี้มานอกสถานที่กันเลย ก็คือแตนได้มาเที่ยวต่างจังหวัดเนอะแล้วก็เลยแต่งหน้าให้ดูดีกว่าเนาะแล้วลุคที่แตนแต่งวันนี้นะคะ ก็เป็นลุคที่แบบ มีความบรอนซ์น้ำตาล สีบ่มแดดอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศที่แตนมาในวันนี้นะคะ เครื่องสำอางก็เป็นเครื่องสำอางใหม่ๆนะคะ ที่ทางแบรนด์ส่งมาให้แตนลองเล่นก็เลยเอามาเล่นให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ มีทั้งแต่งหน้านะคะ แล้วก็มี outfit ให้ดูด้วยยังไงก็ลองไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แตนก็ไปใส่ CONTACT LENS มานะคะ CONTACT LENS ที่แตนใส่นะคะ เป็นของ Kitty Kawaii ค่ะ ชื่อว่ารุ่น CharlotBrown นะคะ สีก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนี่ยค่ะ มันก็ดูแบบยังคงเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ เริ่มเลยแตนได้ทา moisturizer อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ลงเป็นกันแดดนะคะ ด้วยตัว Biore ตัวนี้ค่ะ กันแดดสำคัญมากเลยนะ ก็ตัวแรกที่แตนใช้นะคะเป็น Cover All Cream Foundation นะคะ ตัวนี้เป็นสี 816 สีค่อนข้างเข้มเหมือนกันอะก็วันนี้เราจะเป็นสีผิวแบบแทนๆแล้วกันนะคะ ก็เริ่มเลย มันเป็นครีม foundation ที่เบามากเลยนะ จากนั้นนะคะแตนก็จะลงเป็น NYX HD Concealer นะคะสี CW ตอนนี้คือแตนชอบใช้พัฟของตัวที่เป็น cushion ในการแบบ blend อะ จากนั้นเราจะมาทำให้หน้าเราเป็นสีแบบบลอนด์บลอนด์กันก่อนนะ วันนี้ที่แตนจะใช้นะคะ อันนี้ก็ Wet n Wild เหมือนกัน ตัวนี้คือเป็น bronzer นะคะที่มี SPF 15 เนาะ ก็จะใช้แปรงกับอันนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาที่คิ้วกันดีกว่าสำหรับคิ้วก็ที่ปัดคิ้วปกติ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยจะมาเขียนโครงอีกทีนะคะ แล้วก็แตนจะใช้ของ Merrez'ca Perfect Brow Pencil ตัวนี้สี Deep Brown นะคะ เพื่อจะเขียนแบบไอ้ตรงหางคิ้วให้มันดูแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะ ปัดคิ้วนะคะด้วยตัวนี้เป็น ootd ก็เดี๋ยวแตนจะขอลงลิปมันไว้ก่อนนะคะ ปกติเหมือนเดิมภูมิพิกษา สำหรับตานะคะ วันนี้ที่แตนจะใช้ก็คือเป็น palette นี้ ก็ของ Wet n Wild เหมือนกัน E738 ชื่อว่า Comfort Zone นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสีเนี่ยมันเป็นสีที่แบบ Comfort Zone จริงๆ ก็คือแต่งสามารถแต่งได้ smoky eye ก็ได้ แต่งเป็น soft soft brown ก็ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวแตนจะใช้สีนี้นะคะ ในการลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนเลย อันนี้จะใช้นิ้วนะคะแตนว่าสีของเขาแตนได้ลองใช้แล้วแตนว่าใช้นิ้วง่ายกว่า จากนั้นนะคะเขาให้เราใช้สีนี้นะในการ crease มันสำหรับ crease เราต้องใช้ตัวแปรงนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นสีนี้ สีนี้คือ brow bone brow bone ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ก็ใช้นิ้วเนาะ ต่อด้วย crease โอเค จะใช้แปรงนี้นะคะ กับตัว นี้ แค่บริเวณแบบหางๆ แล้วเราก็จะมาลง อายไลเนอร์กัน เป็น Merrez'ca Perfect Liquid Eyeliner ก็เขียนเส้นเล็กๆ ชิดเส้นขอบขนตาค่ะ โอเค เห็นไหมคะ ตาแล้วก็เสร็จแล้ว ทำอะไรกัน ดัดขนตา แล้วก็ปัดขนตาตามปกติเลยนะคะ เพิ่มความคมชัดอีกนิดนึงนะคะ ตันจะไทไลน์ด้วยตัว TER ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตา ต่อไปมาที่แก้มนะคะ วันนี้ตันมีของเล่นใหม่มา ก็คือเราลงไฮไลท์ เราลงแบบเหมือนความ bronzer ไปแล้วนะคะ แต่ตันจะเพิ่ม เรียบร้อย จากนั้นเรามากันที่แก้มนะคะสำหรับแก้มวันนี้ตันจะใช้ออกสีชมพู ชมพูเพิ่งได้มานี่ของ MAC นะคะ อันนี้เป็น Mineral Rice นะคะ Blush สีจะเป็นสีแบบนี้ สีสวยมาก นิดเดียวคือดูดินะคะตันก็จะทาแบบบริเวณ นี่คือจิ้มครั้งเดียวนะได้สองฝั่งเลย สวยเนาะ เราจะขาดความแบบ glow wow ไปไม่ได้นะคะสำหรับความ glow wow วันนี้ตันจะใช้ Becca อันนี้เป็นสีโอปอลนะคะ แตนจะทาไปตรงบริเวณนี้แล้วก็สันจมูก ก็จะเห็นความวาวแล้วนะคะสำหรับลิปนะคะก็จะเป็นออกแบบนูดๆน้ำตาลเนาะแตนจะใช้สีน้ำตาลอันนี้ลงไปก่อนนะคะเรฟลอน 1 3 5 นี่คือแตนจะทาไปก่อน ให้มันดูแบบมีสีที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็จากนั้นแตนจะใช้เป็นสีนี้ของ MAC อันนี้มันเป็นลิปกลอสนะคะก็แตนจะทาทับอันนี้ไปอีกทีหนึ่งสีนี้จะอ่อนเป็นสีนูดๆเลย เรียบร้อย แต่จริงๆแล้วนะคะการมาทะเลแบบนี้เนี่ยการใช้ลิปสี matte จะดีกว่าเพราะว่าถ้าลิปอันนี้นะคะบอกว่าลมมานี่แปะปากเต็มเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมดันนะคะจะทำเป็นทรงแบบ curl อ่อนๆนะคะเป็นแบบ beachy wave นะคะเดี๋ยวจะมัดผมไว้ครึ่งหนึ่งก่อนเราจะเริ่มทำจากข้างล่างนะคะ แกนม้วนผมที่แตนใช้นะคะก็เหมือนเดิมของเลอซาชาค่ะ อันนี้32นิ้วเริ่มจากด้านหลังก่อน มันก็จะเป็นแบบ wave ธรรมดา ก็เดี๋ยววันนี้จะถักเปียอย่างนี้นะคะ ถักเปียนิดนึงครึ่งหัวตรงนี้ ก็วิธีการถักนะคะก็ ยากมากเลยค่ะเนี่ย ก็จะถักแบบเอาผมเข้าไปข้างล่างนะคะแล้วก็เก็บดึงขึ้น ได้แล้วนะคะ ผมก็จะเป็นประมาณนี้ Guys, so let's get started for the first pieces. The first one is crop tank top with the leather tape detail at the bottom. This tape is quite stretchy, really, really soft. I really like this leather tape style right now. I think for this one you can wear like sporty look, really cute. I probably wear this with like a bomber jacket and some legging. Another item.